มันประวานแบบ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยกวิน
ดูหมานะครับดูหมา
ดูแล้วดูแล้วคุณพี่
เขาพิงให้ทีครับ
อุ้ยตับมันหายอีก
เฮ้ยมันชุบกวินมันชุบกวินกินกินกิน
รับแล้ว เชื่อเชื่อ
เมียข้าวเมียข้าวเมียข้าวมาก่อน
ไป
กินอยู่
ฮิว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 ผม
ฮิวแล้ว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 โว้ฮิวแล้ว
เขาทุกแก่เขาทุกแก่เขาทุกแก่
ดูแพ้ทีดูแพ้ที
ได้ได้ครับ
ไว้ไว้ไว้
มีข้าวมีข้าวมีข้าว
มาไอ้
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยตายตายแล้วเข้าเหลือ200
แมวใครเนี่ยแมวใครเนี่ยพี่
มีแพ้บ้างมีแพ้บ้าง
ของแมวบัส
ตายเยอะตายเยอะ
ไม่มีเพิ่งแพ้ไปเพิ่งแพ้ไป
หมาเรา
เลี้ยงเข้ามา
ให้
มีอีกเหรอ
ระวังแก่ได้ไหมแก่ได้ไหม
ข้าวตายข้าวตาย
เลิศค่ะเลิศ
มีอัมมีอัมอีก9 วิลีลีลีมีอัมมีอัม
มึงมีชูป่ะมีชูป่ะ
ต้องชุบพี่ฮานะ
ล้าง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 
แล้วค่ะ
อัมพร้อมอัมพร้อมอัมพร้อม
เจ๊
เขาเปิด
กินหมดจะหมดกินจะหมด
ตายตายข้างหลังตาย
เข้าเลยเข้าเลย
หลุด
อินดี้พี่อินดี้
เอาแต่เขาหลุดนี่เขาเลย
เรา
อ๋อเหรอ
นำพี่ไป
ไป
โอ้ยลิเกต่อยับเลยอ่ะตัวนั้นโอ้แล้วหลุดช็อตที่แบบ